สวัสดีค่ะสวนบ้านนะบอนสีนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 90 นะคะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันอังคารที่ 9 พฤษภาคมนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเป็นวันพุธที่ 10 พฤษภาคมนั่นคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะโดยนะคะโปรในวันนี้นะคะแม่ค้าจัดเป็นไม้ชุดนะคะมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 10 ชุดด้วยกันนะคะมาในราคาที่ 389 บาทจัดส่งฟรีนะคะสั่งซื้อได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะส่วนหน้าไม้นะคะของแต่ละชุดนะคะลูกค้าจะได้รับนะคะไม้กระถาง 5 นิ้วไป 1 กระถางค่ะจะเป็นไม้ด่างก็ได้ไม้ ฟอร์มกอซึ่งแม่ค้าจะเลี้ยงไว้นอกตู้แบบตรงนี้นะคะก็จะหยิบเข้าไปจัดชุดให้นะคะบางรายการแม่ค้าก็จะแนะนำเลยนะคะแต่กอแล้วนะแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะส่วนรายการไหนที่เป็นไม้ตั้งแม่นะคะแม่ค้าก็จะแจ้งรายละเอียดไว้ในคลิปนะคะ3กระถางที่เหลือนะคะลูกค้าก็จะเป็นไม้มีชื่อไม้ทั่วไปนะคะอาจจะมีไม้ด่างเข้ามาด้วยนะคะเป็นชุดสุดคุ้มจริงๆค่ะแล้วก็ยังไม่พอนะคะแม่ค้าแถมให้นะคะทุกชุดเลยนะคะเป็นลูกไม้นะคะ1กระถางค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในโปร389 บาทค่ะลูกค้าจะได้รับหน้าไม้ไปทั้งหมด5กระถางด้วยกันนะคะเป็นชุดสุดคุ้มอีกแล้วนะคะพลาดไม่ได้จริงๆนะคะอย่าหนีแม่ค้าไปไหนนะคะถ้าใครพลาดนะคะแม่ค้าเสียใจด้วยนะคะส่วนช่องทางติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ก็ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมรายการขายทั้ง10ชุดใน EP ที่ 90 นี้กันเลยค่ะ ชุดที่1นะคะแม่ค้าจัดหยกกำมะหยี่ไปให้1รายการนะคะอยู่ในไซส์กระถาง5นิ้วนะคะต้นนี้แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะไม้เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะอายุประมาณ4เดือนนะคะต้นนี้คือสร้างหัวแล้วนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้จากทางสวนนะคะตั้งชื่อว่าลำสนธินั่นเองนะคะเป็นไม้ใหม่นะคะในปีนี้นะฝากไว้อีก1รายการนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเพอร์นารานะพื้นสีชมพูนะคะมีความด่างขาวด่างชมพูนะคะสวยมากค่ะต้นนี้นะเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะส่วนต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดทรัพย์เจริญไปให้1รายการนะคะป้ายแดงๆสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับ EP 90 นี้นะคะแม่ค้านำไม้มาแถมให้ทุกชุดเลยนะคะชุดที่1นะคะแม่ค้าจะแถมเป็นลูกไม้ต้นนี้นะทรงกลมๆสวยๆนะคะป้อมๆแบบนี้นะคะลูกค้านะแถมให้ไปด้วยนะคะสำหรับชุดที่1นะคะลูกค้าก็จะได้รับหน้าไม้ทั้งหมด5รายการนี้นะคะ สำหรับชุดที่2นะคะแม่ค้าจัดเป็นไม้ฟอร์มกอมาให้นะคะซึ่งนะคะกระถางนี้อีกเช่นกันค่ะแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะอยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วแบบนี้เลยนะคะต้นนี้นะจะเป็นมนสวรรค์นะคะส่วนต้นนี้จะเป็นนารีบุรพานะคะพื้นชมพูป้ายเขียวนะคะลูกค้าจะได้รับฟอร์มกอไปแบบนี้เลยนะคะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ด่างนะคะมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะต้นนี้นะคะลายใบด่างสวยมากๆนะคะให้ดูใบล่างนะต้นเดียวก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับชุดนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพัทยานะคะแม่ค้าจัดไปให้ด้วยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้เหลืองนะมีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานนะคะส่วนไม้แถมนะคะสำหรับชุดที่2นะคะแม่ค้าส่ง แถมต้นนี้ไปให้นะคะเม็ดสวยนะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะให้แบ่งกันไปเลี้ยงนะคะค่ะสำหรับหน้าไม้นะคะในชุดที่2นะคะลูกค้าก็จะได้รับไปทั้งหมด5รายการนี้เลยค่ะ สำหรับชุดที่3นะคะแม่ค้าจัดพันดาวฟอร์มกอให้1กระถางเลยนะคะอยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วนะคะฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะวัดความสูงให้ชมเลยนะคะความสูงน้องนะคะจะอยู่ประมาณนะ24 เซนนะคะความสูง24 เซนนะคะต้นสูงใหญ่แล้วนะคะลูกค้านะกอสวยอีกต่างหากนะคะส่วนไม้ป้ายนะคะแม่ค้าจัดองค์หญิงทอฝันให้1รายการนะคะต้นนี้ป้ายนะคะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆป้ายสีชมพูเข้มชัดขึ้นนะคะต้นนี้ไม่มีหลุดป้ายนะคะให้ดูสีใกล้ๆเนาะ แล้วก็รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้จากทางสวนเนาะใบหนานะคะใบหนาใบดกทรงใบดกมากๆนะคะแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะเฉดสีสวยเช่นกันนะคะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นเมืองใหม่นะคะทรงใบกลมๆเนาะพื้นใบสีแดงนะคะมีเม็ดแดงเม็ดขาวสวยเลยแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะส่วนไม้แถมนะคะสำหรับชุดนี้นะแม่ค้าแถมเป็นต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะทรงใบกลมๆเนาะจุดเด่นคือเม็ดแดงนะคะต้นนี้คือสวยเลยนะคะกลมๆน่ารักนะคะค่ะหน้าไม้นะคะในชุดที่3นะคะลูกค้าจะได้รับไปทั้งหมด5รายการเช่นกันค่ะต่อกันที่ชุดที่4นะคะขอดูกันที่ต้นนี้กันก่อนเลยนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆเขาจะค่อยๆกัดสีชมพูขึ้นมานะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะจัดทำฟอร์มกอไว้นะคะกระถางนี้นะคะเป็นไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะคะลูกค้าจะได้รับจังหวัดพัทลุงเป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะความสูงก็จะอยู่ประมาณ22 เซนนะคะน้องเลี้ยงนอกตู้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้นนี้คือแข็งแรงมากค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆเลยนะคะส่วนไม้ด่างนะคะแม่ค้าจัดศิลานักปราชญ์เนาะ ด่างชมพูนะคะตัวนี้ด่างชมพูนะคะให้ดูใบเบี้ยนะ ก็ด่างมาสวยเลยนะคะเดี๋ยวจะรวบให้ดูทุกใบเนาะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะคะท่านใดที่ยังไม่มีนะคะแม่ค้าให้แนะนำให้เก็บเลยนะคะน้องเป็นไม้ด่างสวยมากใบนี้คือฮาร์ปเลยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นณเมืองนนท์นะคะซึ่งจะมีความด่างน้อยเนาะจะให้ดูนะคะเห็นไหมคะปลายใบน้องก็ด่างนะคะต้นนี้นะ ส่วนมากค่ะไม้เชื้อที่มีด่างเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ต้องลุ้นตอนเขาแตกหน่อออกมานะคะเขาจะมีเชื้อด่างมามากกว่าต้นแม่นะคะฝากไว้นะคะต้นนี้ก็น่าลุ้นนะคะส่วนต้นนี้ไม่ต้องลุ้นนะคะเป็นบอนกาบนะ เป็นบอนกาบด่างค่ะมีชื่อว่าเทพนาคานะคะต้นนี้ถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคือโทนสีสวยมากๆนะคะท่านใดที่ชอบบอนกาบและยังไม่มีต้นนี้นะคือชุดนี้คือน่าเก็บทุกต้นเลยนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะในราคาหลักร้อยนะคะลูกค้าได้รับหน้าไม้สวยๆไปแบบนี้นะคะแถมด้วยนะคะต้นนี้นะชุดนี้นะคะแม่ค้าแถมลูกไม้ให้ไป1รายการนะคะมาดูกันซิว่านะคะชุดที่4นะคะลูกค้าจะได้รับหน้าไม้ทั้งหมดนะคะ5กระถางนี้เลยนะคะในราคาเนาะ389 บาทจัดส่งฟรีค่ะคุ้มมากๆนะคะถ้าท่านต่อกันที่รายการชุดที่5นะคะชุดนี้นะแม่ค้าจัดไม้กระถาง5นิ้วนะคะเป็นรายการที่มีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะต้นนี้คือสวยมากนะชื่อเป็นมงคลนะคะเลี้ยงไว้เนาะใครที่ชอบสะสมไม้ที่มีชื่อนะคะเสริมดวงเสริมบารมีนะคะต้นนี้น่าสะสมนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะมีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนั่นเองค่ะส่วนไม้นะคะกระถาง4นิ้วทั้ง3รายการนะคะแนะนำต้นนี้ก่อนเนาะไม้ป้ายค่ะมีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะต้นนี้นะไม้ป้ายเท้ารำไพนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนั่นเองค่ะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นไม้โทนไม้ใบไทยนะคะโทนสีแดงนะคะพื้นใบเขาจะมันเงามากๆนะมีชื่อว่าสีสหัสค่ะสวยมากนะคะต้นนี้นะชุดนี้นะคะสวยมากๆค่ะน่าเก็บอีกแล้วจ้าส่วนไม้แถมนะคะแม่ค้าขอเป็นไม้แถมต้นนี้นะเป็นลูกไม้ทรงใบกลมนะคะค่ะก็สำหรับชุดที่5นะคะลูกค้าก็จะได้รับหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้นะคะดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าสนใจนะคะรีบโทรมาล็อกไว้นะที่เบอร์ 0830541875 ค่ะสำหรับรายการชุดที่6นะคะแม่ค้าจัดต้นนี้ไปให้เลยนะคะเป็นไม้เก่านะคะอยู่ในตับสามก๊กนะคะมีชื่อว่าโจโฉนะคะอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะคะลูกค้าจะได้รับเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะต้นนี้แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูทรงกอเนาะอันนี้2ต้นใหญ่นะคะมีลูกเล็กๆมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือเป็นฟอร์มกอได้ดีเลยนะอีกที่สำคัญค่ะเลี้ยงนอกตู้นะคะต้นนี้แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้ปกติอยู่แล้วเนาะ มาดูไม้กระถาง4นิ้วอีก3รายการนะคะแม่ค้าจัดไม้ด่างไปให้1รายการเนาะอันนี้มีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะคะส่วนต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะจ๊ะป้ายไม่หลุดนะคะเท้ารำไพนะคะส่วนต้นหลังนะเป็นบอนกาบนะคะหอกสัตโลหะค่ะจัดให้แบบจุกๆไปอีก1เซตนะคะส่วนไม้แถมนะคะของชุดนี้นะเป็นศิลานักปราชญ์นะซึ่งเขาจะเป็น พื้นเขียวนะคะเป็นตัวแผลงนะคะแต่นะคะเมื่อโตเนาะเห็นไหมคะกระดูกสวยมากนะคะเขาจะมี2เม็ดนะคะเม็ดขาวกับเม็ดชมพูนะคะ ฝากเลี้ยงด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับชุดนี้ไปนะคะเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้นะคะอยู่ในชุดที่6ค่ะ สำหรับชุดที่7นะคะแม่ค้าจัดเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะศิลาหุ้มทองนะคะกอนี้นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะลูกค้ารับไปแบบนี้เลยให้ดูใบใหม่มานะคะด่างสวยเลยนะคะใครเอฟทันก็ทันนะถ้าใครไม่ทันนะคะแม่ค้าไม่มีสำรองให้นะจ๊ะค่ะมาดูรายการกระถาง4นิ้วอีก3รายการนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะส่วนต้นนี้นะคะสีสหัสค่ะทรงใบไทยใบแดงๆมันวาวสวยมากจ้าแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไทยนิยมนะคะส่วนไม้แถมนะคะแม่ค้าแถมลูกไม้นะคะทรงใบไทยให้1รายการนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะไม้ทั้ง5รายการนี้นะคะอยู่ในชุดที่7นะคะชุดนี้คุ้มมากๆนะคะรีบโทรมานะคะมีแค่แบบว่าชุดเดียวนะคะจะไม่มีสำรองนะคะให้ดูอีกรอบหนึ่งกอแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะต่อกันที่ชุดที่8นะคะวันนี้นะแม่ค้าจัดต้นนี้ให้เลยนะคะมีชื่อว่าพรพระร่วงนะคะทรงใบแบบนี้นะเขาจะมีตำหนินะคะตรงนี้นะเนื่องด้วยแม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะต้นนี้ค่ะนะคะเลี้ยงนอกตู้แข็งแรงแล้วนะคะเลี้ยงมาประมาณ2เดือนได้นะคะเลี้ยงนอกตู้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะลายใบเริ่มขึ้นมาแล้ว ต้นนี้นะคะถึงจะมีใบเดียวนะคะแม่ค้าแจ้งแบบนี้เลยนะคะเป็นไม้หัวนะคะซึ่งซุดไปแล้วนะคะแม่ค้าไปล่อรากเนาะพอน้องมีรากขึ้นมามีใบแทงขึ้นมานะคะก็มาใส่กระถาง4นิ้วแบบนี้นะคะหัวก็จะประมาณนิ้วชี้ได้นะคะอันนี้รับประกันเลยค่ะเพราะว่าแม่ค้าเป็นคนปลูกเองกับมือนะคะคุ้มนะคะทุกชุดนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะศิรานักปราชญ์เนาะเป็นหน้าแผงนะคะแผงออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะแม่ค้าจัดไปให้1กอนะคะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะแม่ค้าจัดทรัพย์เจริญสวยๆให้1กระถางค่ะยังไม่พอนะคะมีไม้แถมไปด้วยจ้าอันนี้จะเป็นลูกไม้นะไม้แถมเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะลองพิจารณากันดูนะคะชุดที่8ก็น่าสะสมเช่นกันนะคะได้ไปทั้งหมด5รายการนี้เลยจ้า มาต่อกันที่ชุดที่ 9 นะคะ แม่ค้าจัดบอนกาบกระถาง 4 นิ้วไปให้ 3 รายการนะคะแต่ก็มาขอแนะนำรายการนี้ก่อนเนาะกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าโจโฉนะคะ ทรงใบยาวนะใบยาวนะ แล้วก็นะคะใบหนามากๆค่ะหนาปึกเลยนะคะต้นนี้สวยมากนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ ได้ฝนดีนะ ช่วงนี้ได้ฝนดีฟอร์มสวยเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ฟอร์มกอไปถึง 3 ต้นเลยนะคะ สวยมากนะ ต้นนี้น่าจะสร้างหัวแล้วนะคะ คุ้มมากๆค่ะ ทรงสวยด้วยนะคะ แล้วก็ไม้กาบนะคะ ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัด หอกสัตโลหะไปให้ 1 กระถางค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นนะคะ มีชื่อว่าสุดสาครนะคะ เขาจะมีความป้ายนะคะ ตรงกาบใบนะคะ ต้นนี้สวยนะคะ ลูกค้านะ ท่านใดที่ชอบบอนกาบนะคะ ต้นนี้คือสวยเลี้ยงง่ายมากๆ ให้ดูหลังใบนะคะ ป้ายแดงสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพ คีรีนะคะ ก็จะมีความป้ายนะคะ ตรงกาบใบนะคะ จะให้ดูใกล้ๆเนาะเห็นไหมคะว่าน้องมีแซมป้ายด้วยนะคะ แล้วก็ทรงใบดีนะคะ ต้นนี้นะกาบต้นนี้นะคะอ่ะคุ้มอีกแล้วค่ะ ชุดนี้นะ ไม้แถมค่ะ ไม้แถมต้นนี้ชุดนี้นะคะ แม่ค้าแถมศิลานักปราชญ์เนาะออกโทนนะคะ โทนเขียวเข้มนะคะ มีเม็ดสีชมพูสีขาวขึ้นมานะคะอ่ะฝากเลี้ยงด้วยนะคะสำหรับไม้แถมต้นนี้นะ ค่ะลูกค้าก็จะได้รับหน้าไม้ไปทั้งหมด 5 รายการนี้เลยนะคะ อยู่ในชุดที่ 9 ค่ะสำหรับรายการชุดที่ 10 นะคะ ขอที่ต้นนี้เลยนะคะ เป็นนพเก้าไซส์แม่พันธุ์นะคะ ฟอร์มกอนะคะ ลูกค้าจะได้รับไปแบบนี้เลยนะคะกอนี้มี 2 ต้นนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดพันดาวกระถาง 4 นิ้วให้ 1 รายการค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ แม่ค้าจำไม่ได้นะ แต่โทนสีสวยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหนุมานคลองเมืองนะคะตำหนิใบใหม่เนาะอันนี้คือเป็นตำหนิโดยธรรมชาตินะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของน้องแน่นอนนะคะ ส่วนไม้แถมของชุดนี้นะคะ แม่ค้าจำต้นนี้จะเป็น เขาเรียกว่า จังหวัดลำพูนแผลงนะคะ ซึ่งจะออกเขียวทั้งใบแล้วก็จะมีเม็ดขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะต้นนี้คือมุมสูงหน่อยนะคะสำหรับหน้าไม้นะคะทั้ง 5 รายการนี้นะคะ อยู่ในชุดที่ 10 นะคะ โปร 389 บาทจัดส่งฟรีนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้านะ ฝากไว้ด้วยอีก 1 รายการค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 90 นี้นะคะ ทั้ง 10 ชุดนะคะ วันนี้แม่ค้าจัดโปรมาในราคา 389 บาทจัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์โทร 083-0541875 นะคะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่อง YouTube บ้านนะ บอนสีนะคะ และช่วยอุดหนุนบอนสีทางสวนเราเสมอมานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเตือนนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดไม้สวยๆที่ทางสวนบ้านนะ บอนสีนำมาแบ่งปันในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า